เอานี่ แม่ขอหวยหน่อย ขอสามตัวตรงๆนะ เดี๋ยวซื้ออาหารให้นะ อ่ะ หยิบเอา เอาเลขอะไร หยิบอันนึงก่อนทีละตัว เอาทีละตัว เลขไหน เออเขี่ยขึ้นมา เออ โอ้เอานั้นเหรอพ่อเออ อันนี้นะ หนึ่งอันแล้วนะ เลขอะไรดีเนาะ เลขศูนย์ เลขศูนย์ใช่ไหมตะกี้หนูก็คาบเลขศูนย์นะเนี่ย อ่ะ แม่ทำให้ใหม่นะ เดี๋ยวขออีกนะ เดี๋ยวขออีกนะ อ่ะบาว แม่ขอหวยหน่อย อ่ะตัวที่สองลูก อ่ะ ตัวที่สอง ตัวไหน อ๋อ ตัวนั้นเหรอ อ๋อ เดี๋ยวแม่ดูสิ เดี๋ยวแม่ดูสิ เลขอะไร เลขอะไรเนาะ เลขอะไรเนี่ย เลขหก นี่นะ เลขหกนะ ศูนย์ แล้วก็หกนะ ขออีกตัวหนึ่งนะเบานะ แม่ขออีกตัวหนึ่งนะ อ่ะ งวดที่แล้วหนูให้เจ็ดสองนะเนี่ย อ่ะ อ่ะ ขออีกตัวหนึ่ง ขออีกตัวหนึ่งนี่ ขออีกตัวหนึ่งแล้ว อ่ะ เร็ว เออ ได้แล้วเว้ย ได้แล้ว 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 อ่ะ แม่รู้แล้ว แม่รู้แล้ว ขออีกตัวหนึ่งนะ เลขอะไรเนาะ เลขอะไรเนาะ เลขเจ็ดหรือเปล่าเนี่ย เลขหนึ่ง ศูนย์หกหนึ่งนะ ถูกไหม ถูกไหม ศูนย์หกหนึ่งนะ อ๋อ ถูกเหรอลูก โอ้ กัดเลยถูกเลยเหรอลูก โอ้ ถูกถูกถูก เอานี่ไม่ขอเลขสองตัวล่างนะทีเนี้ย อ่ะ สองตัวล่าง เอาสองตัวพอ เออ เอาเลขอะไร โอ้ ข้าไปเลยเหรอ โห ข้าไปเลยเหรอ อันนี้เอาไว้ก่อนนะ เอาเลขหกอีกแล้ว เลขหกกับลูก อ๋อ เลขหก เลขหก อ่ะ เดี๋ยวอย่าพึ่ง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 เล่น อย่าพึ่งเล่นอย่าพึ่งเล่น ขออีก ขออีกตัวหนึ่งสองตัวล่างนะ ได้ไปหกตัวหนึ่งแล้วนะ อ่ะ อ่ะ ตัวหนึ่ง ขออีกตัวหนึ่ง อ่ะ เลขอะไร ขอหน่อย เออไหนแม่ดูสิ แม่ดูหน่อย แม่ดูหน่อย หกสี่ หกสี่เลยลูก ถูกไหม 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 โอ้ หกสี่ อืม มีบ้าน มีมีบ้านขายบ้าน มีรถขายรถ หกสี่
สี่เก้าสี่นะ